วันนี้เรามาพูดคุยถึงเรื่องอาคมตัดเฉือนของสุคุนะกันดีกว่านะครับ ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหานะครับ ผมขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่า เนื้อหาต่อไปนี้มีการสปอยทั้งในอนิเมะรวมถึงเนื้อหามังงะในอนาคตของเรื่อง jujutsukaisen นะครับ ถ้าใครยังไม่อยากโดนสปอย ผมก็ขอให้ปิดคลิปนี้ไปก่อนนะครับ หลายๆคนที่ดู jujutsukaisen ก็คงจะได้รู้จัก หรือว่าเคยเห็นอาคมของสุคุนะผ่านตากันบ้างใช่ไหมครับ อาคมตัดเฉือน ความสามารถของอาคมก็ตามชื่อเลยครับ สามารถฟันรวมถึงแยกส่วนศัตรูให้เป็นชิ้นๆได้ เป็นอาคมที่อาจจะฟังแล้วดูเฉยๆ แต่ว่าการทำงานของอาคมนี้ มันมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะสิครับ ซึ่งก็หมายความว่าคนที่โดนอาคมนี้โจมตีใส่แทบจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ อีกทั้งมันยังมีทั้งความเร็วและความรุนแรง ทำให้เป็นหนึ่งในอาคมที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องไปโดยปริยาย แถมอาคมนี้เป็นอาคมที่ไม่ต้องร่ายด้วยนะครับ ทำให้ตอนที่สุคุนะใช้อาคมนี้ใส่ศัตรู ศัตรูที่โดนเข้าไปจึงแทบไม่รู้ตัวเลย จะเรียกว่าเป็นอาคมสั่งตายก็ได้นะครับ ถึงอาคมนี้มันจะดูโกงเอามากๆ แต่มันก็ยังพอแก้ทางได้อยู่บ้างนะครับ อย่างเช่น การขยายอาณาเขต หรืออาณาเขตแบบย่อนะครับ และอาคมนี้จะถูก up skill ขึ้นไปอีก ในตอนที่สุคุนะกางอาณาเขต หรือที่เรียกกันว่าอารามสงซ่อนมาร โดยจะมีระยะอาณาเขตอยู่ที่ สองร้อย เมตร โดยอาณาเขตของสุคุนะจะพิเศษกว่าของคนอื่นอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือมันเป็นอาณาเขตแบบเปิดครับ ใครจะเข้าหรือจะออกก็ได้ โดยความสามารถของอาณาเขตสุคุนะจะเป็นการใช้อาคมตัดเฉือนในระยะ สองร้อย เมตร และโดยเป็นการการโจมตีด้วยการกางอาณาเขต ทำให้อาคมตัดเฉือนของการกางอาณาเขตนั้นจะเข้าเป้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าถ้าหากคนธรรมดาเดินเข้ามาในอาณาเขตของสุคุนะ ก็คือแทบจะตายในทันที และความโกงมันก็คือมันเป็นอาณาเขตแบบเปิดนี่แหละครับ โดยที่ปกติแล้วการกางอาณาเขตนั้นมันจะเป็นการปิดไม่ให้คนในอาณาเขตออก หรือว่าไม่ให้คนนอกเข้านะครับ ทำให้การกางอาณาเขตของสุคุนะเป็นอาณาเขตที่พิเศษที่สุดในเรื่องนะครับ อาคมตัดเฉือนของสุคุนะก็ใช่ว่าใช้ในการโจมตีเพียงเดียวนะครับ สุคุนะยังใช้อาคมนี้ในการป้องกันด้วย อย่างที่เราเห็นกันในอนิเมะนะครับ ในตอนที่สุคุนะสู้กับโจโกะ สุคุนะใช้อาคมนี้ในการป้องกันอาคมไฟของโจโกะนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรูปแบบป้องกันเนี่ย อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ ว่ามันสามารถเปิดป้องกันได้แบบ auto เหมือนมุคาเกนของโกโจหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบ manual มากกว่านะครับ และล่าสุดอาคมตัดเฉือนของสุคุนะได้รับการอัปเกรดในตอนที่สุคุนะได้สู้กับโกโจนะครับ สุคุนะได้เรียกมโหรากาออกมา โดยสุคุนะนะครับ สั่งให้มโหรากาแสดงความสามารถของตัวเองออกมา โดยดาบที่ติดอยู่ที่มือของมโหรากานะครับ ความสามารถของมันคือสามารถฟันห้วงมิติได้ ทำให้การโจมตีนี้สามารถฟันทะลุมุเกนของโกโจได้อย่างง่ายดาย หลังจากที่มโหรากาใช้ความสามารถนี้ออกมานะครับ สุคุนะก็ได้ทำการเลียนแบบความสามารถนี้ ทำให้อาคมตัดเฉือนของสุคุนะได้รับการอัปเกรดไปขั้น คือการสามารถฟันและตัดห้วงมิติได้ จนทำให้อาคมของสุคุนะสามารถตัดเฉือนมูคะเกนของโกโจได้ โกโจซาโตรุที่ไม่รู้ว่าสุคุนะสามารถก๊อปปี้ความสามารถของมโหรากาได้นั้น ทำให้โกโจซาโตรุพลาดท่าและถูกสุคุนะฆ่าตายด้วยการโจมตีนั้น หลังจากที่สุคุนะได้รับความสามารถฟันผ่าห้วงมิติมา ทำให้ในตอนนี้อาคมตัดเฉือนของสุคุนะกลายเป็นอาคมที่แข็งแกร่งที่สุดไปโดยปริยาย อ้างอิงจากตอนที่สุคุนะใช้อาคมตัดเฉือน สังหารผู้ใช้วิชาไสยเวทที่แข็งแกร่งที่สุดแห่งยุคไปได้ถึงสองคน โดยคนที่สุคุนะจัดการไปก็คือโกโจซาโตรุและก็ฮาจิโมะอาจิเมะนะครับ และณปัจจุบันสุคุนะก็ได้ร่างต้นกลับคืนมาอีก ทำให้ตอนนี้สุคุนะกลายเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องไปโดยปริยาย แข็งแกร่งขนาดที่ว่าไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าพวกพระเอกจะเอาชนะสุคุนะได้ยังไง และสุคุนะก็ไม่ได้มีแค่อาคมตัดเฉือนไปแค่อาคมเดียวนะครับ อาจจะสามารถใช้ได้อีกหลายอาคม แต่ว่าเรื่องมันยังไม่เปิดเผยออกมาเท่านั้นเองครับ แต่ว่าเอาตรงๆแล้ว ทั้งหมดที่ผมพูดมาเพียงแค่อาคมตัดเฉือนเพียงแค่อาคมเดียว ก็เรียกว่าจะโกงไม่รู้จะโกงยังไงแล้ว ทางเราก็ได้แต่รอนะครับ ว่าอาจารย์ผู้แต่งเขาจะเปิดเผยความสามารถอะไรออกมาอีก และสุดท้าย ถ้าข้อมูลที่ผมพูดมามีอะไรผิดพลาดตรงไหน ท่านผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์มาแก้ไขข้อมูลได้นะครับ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ผมโซตะ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ